เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เราก็มาถึงคิวของตัวละคร Super Vegito Super EZA นั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครที่มัน Super EZA นานแล้วแหละแต่แค่ผมเพิ่งมีเวลามาทำนะครับคือตอนเนี้ยคือผมกำลังพยายามอัดคลิปทิ้งไว้แล้วก็ค่อยมานั่งตัดแล้วก็ลงไปทีละวันเพราะว่าคือตอนนี้มันเหมือนจะเริ่มไม่ทันแล้ว <laughs> คือตัวละครมันโผล่มาเรื่อยๆเลยแล้วก็ในตอนนี้มันมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร Super EZA ครบรอบ1ปีก็เลยรู้สึกว่าต้องพยายามทำให้ทันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีคลิปจะลงนะแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ทันชาวบ้านจะช่องเขานะแต่จริงๆก็คือไม่ทันแล้วแหละก็จะทำอยู่ดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็จะให้มีคลิปลงช่องแล้วก็ให้มันมีแบบลงช่องตัวเองสักหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงความสามารถของตัวละครนี้ครับว่าตัวละครนี้มันเก่งแค่ไหนแต่จากที่ลองดูมาแล้วแล้วก็ดูคนอื่นเล่นแล้วก็ feedback หลายๆอย่างเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ดูดีมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะซึ่งในส่วนของ Leader Skill นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ในส่วนของไม้ตายก็คือจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันแต่ว่าจะทำ damage immense แล้วก็ทำการเพิ่ม attack ให้เพื่อนในทีมเนี่ย 35% เป็นเวลา1 turn ก็คือเหมาะกับการยืนตำแหน่งแรกไม่ก็2นะเพราะว่ามันจะได้แบบ support เพื่อนได้นะครับ ส่วน Passive Skill นะครับความสามารถพื้นฐานก็คือจะมี ki ตั้งต้น2แล้วก็ Attack กับ Defense ตั้งต้น 200% แล้วก็จะมีลด damage มาให้เลย 40% อันนี้คือดีมาก แล้วก็เมื่อโดนโจมตีปกตินะครับจะลด damage เพิ่มขึ้นอีก 40% ชั่วคราวแล้วก็ทำการเคาน์เตอร์ศัตรูนั่นเองซึ่งอันนี้ก็คือดีมากๆเพราะว่าเวลาโดนตีปกติเนี่ยมันจะลด damage ได้เยอะมากๆเนี่ยครับคือมันจะไม่เจ็บไม่ปวดเลยนะแล้วก็ถัดไปนะครับเมื่อโจมตีถ้าเกิดมี ki 12 ขึ้นไปก็จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 150% แล้วก็ทุกครั้งที่โดนโจมตีนะครับจะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 25% สูงสุด 100% แล้วก็โอกาส crit เพิ่มขึ้น 15% สูงสุด 60% นั่นเอง แล้วก็เมื่อ HP เนี่ยเท่ากับหรือต่ำกว่า 50% ก็จะมีการ์ดทุกการโจมตีนะครับแล้วก็จะสามารถส่องไม้ตายศัตรูได้เป็นเวลา2 turn นะแล้วก็เมื่อเจอศัตรูที่เป็นตัวดี Attack กับ Defense จะเพิ่มขึ้น 50% แล้วก็เพื่อนในทีมเนี่ยจะได้ cri เพิ่ม 2 แล้วก็ Defense เพิ่มขึ้น 20% ยกเว้นตัวเองนะแต่ว่าถ้าเกิดเจอศัตรูที่เป็นตัวร้ายนะครับก็จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 100% แล้วก็เพื่อนในทีมเนี่ยจะได้ cri เพิ่ม 3 แล้วก็ Defense เพิ่มขึ้น 30% ยกเว้นตัวเองเช่นกันนั่นนะซึ่งความสามารถของเบจิโต้ตัวนี้นะครับจะมาช่วยยืนตำแหน่งแรกให้กับตัวของ LR Super Vegito 10 ปีนะเพราะตัวของ 10 ปีเนี่ยในความสามารถของโกคูเนี่ยมันจะต้องยืนตำแหน่ง 2 ไม่ก็3เพื่อที่จะได้พลังที่สูงที่สุดของมันนะครับก็เลยทำให้ตัวของ Super Vegito ตัวเนี้ยเหมือนจะมาช่วยในการยืนตำแหน่งแรกให้กับตัวละคร 10 ปีเบจิโต้นะก็ถือว่าเป็น combo ที่โอเคเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับความสามารถของเบจิโต้ตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูการอัพ potential ต่อนะซึ่งการอัพ potential ของตัวละครนี้ก็คือแนะนำว่าอัพเป็นเบิ้ลสุดไปเลยนะเพราะตัวละครนี้ก็มีโอกาส cri มาให้ที่สูงอยู่แล้วฉะนั้นการอัพ cri ก็อาจจะไม่ได้มีผลมากสักเท่าไหร่ในมุมมองของผมนะครับโอเคในตอนนี้เราก็เข้าด่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทีมที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมของ เป็นทีมใครวะเนี่ยอ่ะโกคูตัวใหม่ 220% นะครับก็คือพลังที่ได้เนี่ยก็คือจะได้เยอะมากๆนะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ defense ตั้งต้นอยู่ที่ 200,000 แล้วก็ตัวละครนี้มีลด damage อยู่ 40% ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเรา ให้ ตีตัวชนะสีไปแล้วกัน มา แล้วก็ตัวของเบจิโต้เนี่ยสามารถซับ attack ให้เพื่อนในทีมได้ด้วย1 turn นะก็ 35% ทำให้ตัวละครตำแหน่ง 2 กับ 3 เนี่ยก็คือจะได้ attack เพิ่มขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตีเท่าไหร่ <laughs> ลด damage จากการตีปกติเปิดมากูโดนไม่ตายไอ้น้องไอ้เหี้ย โอเคติด crit ฮะตีไป ตีมา เคาน์เตอร์ แล้วก็โดนไม่ตายต่อแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราชนะสี แต่โดน seal โอ้โห ไม่ได้ซับแล้ว แม่ง <laughs> มันไส้มาดานเนี่ย แต่ว่าโดนไปขนาดนั้นก็เลือดเหลือ 70% โอเค คือ เบจิโต้กูโดนทุกอย่างเลย <laughs> แม่งโดนทุกสถานะโดน seal โดนลด attack โดนลด defense โดนไม่ตายโดนทุกอย่าง โอเค สรุปไม่ได้ซับ attack นะ แม่งโดนเชี่ยอะไรก็บ้างก็ไม่รู้เมื่อกี้ ยิงไปเลย แล้วก็เบิ้ลไม่ตายนะฮะพลังขึ้นเต่า คือตัวละครเนี่ยอยู่ในคลิปรีวิวประมาณ3คลิปแล้วคือคลิปตัวมันเองตัวอะไรนะ โกคู GT ร่าง3แล้วก็มีตัวนี้อีกนะฮะ เรียกได้ว่าใช้คุ้มมากๆสมกันแล้วแหละที่เปิดได้มันมา โอเค โดนตีปกติไม่เจ็บแล้วนะ แต่คือแบบ จะเอาไปทุกอย่างคนเดียวเลยอะเบจิโต้สมแล้วแหละที่เป็นคลิปรีวิวอะ ไม่แบ่งใครเลยแม้กระทั่งการโดน damage อะ แต่ก็ถือว่าทดสอบ damage ได้ดีถึงแม้ว่าด่านนี้คือมันจะไม่ได้แบบ ยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็พอที่จะใช้ในการทดสอบได้โอเคอยู่นะ มาเบิ้ลไม่ตายแต่ว่าเดี๋ยวด่านถัดไปก็จะเป็นด่าน red zone ใหม่ๆแล้วกันstage 3ไม่ใช่ stage 3ด่านที่3คำเดียวกันนั่นแหละ มา ไม่เจ็บ เพราะว่าที่เจ็บอะโดนไปหมดแล้ว โอเคอุ้ย rotation ถือว่าดีเลยนะ แล้วลูกแก้วรอบนี้คือมันจะดีไปไหนเนี่ย เรียกได้ว่าเต็มเหนียวนะฮะ เก็บไปเลย มา ของดีตัวนี้9 ปียังคงใช้งานได้อยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปลดทางก็เถอะ ถ้าเกิดปลดทางผมคิดว่าน่าจะต่อได้อีกสักปีหนึ่งอะ สำหรับตัวละครโกฮังเบสตัวนี้นะฮะ และด้วยการมาของ leader 220% ทำให้มันแกร่งขึ้นไปอีกนะ นี่ตีไปเลย สับศอก แล้วก็ ยิงไป โอเค มา ตัวละครนี้กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย18 ล้าน แต่ก็ช่างมันเถอะต่อยไป ปิ้ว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  อีกทีนึง นี่ แล้วก็เบิ้ลไม่ตาย คือ passive ตรงไหนทำงานก่อนไหม 70% หรือว่าการันตี ผมจำไม่ได้นะว่าอันไหนมันทำงานก่อนแต่คือทำงานแหละแต่แค่สงสัยเฉย โดนตีมา มันไม้ตายไปยังเนี่ย ไม่รู้ หมุนมือเลย แต่เสียดายที่ตัวของโกจิต้าเนี่ยยังไม่ได้ lead แบบ เวอร์ชั่นใหม่นะที่แบบ เพดานเลเวลใหม่อ่ะ เพราะว่าไม่ติดนะฮะ ก็รอ part 2แหละที่แบบมันจะได้ lead 220% เพราะคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับฟิวชั่นนะครับไอตัวของโกจิต้าที่เป็น lead 220% แล้วก็ไม้ตายมาเลยดิ เจ็บปะล่ะ ไม่เจ็บ โอ้ย <laughs> โอเคแต่ก็ดีแล้ว มา ถึงคิวของเบจิโต้ เอ้ยเปลี่ยนร่างได้แล้วเปลี่ยนเลยแล้วกันเอาไว้ทำ damage <laughs> คือแม่งอย่างเท่เลยดูดิ อย่า <laughs> แม่งโคตรเท่อะเอ๊ะเดี๋ยว เก็บไว้แล้วกันลูกแก้วนี้ โอ้โห ไม่ค่อยดีเลยนะ เลี่ยงให้ได้มากที่สุดแล้วกัน ยังเจ็บอะ โอเค ตราบใดที่ไม่โดนไม่ตายคือไม่เป็นไรแน่นอนเนี่ย ไม่ติดครีโอกาส 60% นี่ ก็ยังไม่ติดนะฮะ มึง 60% จริงปะเนี่ย อย่างน้อยควรติดสัก 2-3 ครั้งดีปะ โอเคแล้วก็ตีปกติติดครี ตีปกติติดครี ติด โต้ไปโอเคเรียบร้อย ติดครีไหม เข้าไปทีละ6 ล้านอีกทีนึง ไป อีก18 ล้านใน support ตอนนี้ น่าจะจบแล้วแหละนะ ยิงไปเลยโกคู อัดพลังขึ้นเต่าใส่ทั้งไป ให้มันหลาบจำซะ <laughs> หมันไส้มาก เปิดมาเบจิโต้กูโดนทุกอย่างเลย โอ้โหยังเหลือไว้นิดนึงอ่ะเพื่ออะไร นี่30 ล้าน damage อลังการมาก ตูม ก็ยังไม่ติด crit เหมือนเดิมนะ ด้านหน้าโดนไม่ตายเลย โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็กดลด damage เลย ไม่ใช่อะไรนะคือ ถ้ากดระเบิดตรงเนี้ยน่าจะเจ็บหนักมาก มันจะเหลือเลือดหนึ่งเว้ย แล้วคราวเนี้ย เราก็ <laughs> เราจะทำไงไม่ให้ตายอ่ะ เหลืออยู่10,000ไหวหรือเปล่าวะ น่าจะไหวแหละ มีเลือดตั้ง10,000โอเค คือเลือดเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวอะเมื่อกี้คิดว่าไงอ่ะ โอเค รอดอยู่นะฮะ ตีไป แล้วก็อีกทีหนึ่ง อีก11 ล้าน ตัวนี้ก็ได้ดีด 220% ไหมเพราะว่ามี Earth Based Fighter เนี่ย โอ้โห ตีมาไม่เจ็บไม่ปวด มาได้เวลาแล้วตัวละครนี้ ตีสักรอบ ต่อยไปเลย ยิงกระหน่ำไปฮะแล้วก็ stack attack อีกทีนึง แล้วคือแบบ <laughs> เหมือนไม่ค่อยได้ทำ damage เลยอะบิโต้ อาจจะเพราะว่ามัน สถานการณ์มันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เนี่ย เปิดมาก็ไม่ได้ยิงไม่ตายแล้วอะ แถมไม่ค่อยติด crit ด้วย 60% กู อุตส่าห์แนะนำไปว่าแบบไม่ต้องอัพ crit ก็ได้เพราะว่ามี crit ให้อยู่แล้ว 60% นะแต่จริงก็ไม่ต้องอัพอยู่ดีแหละเพราะว่า มันก็แค่ดวงซวยเฉยๆ ถ้าดวงดีๆหรือดวงปกตินี่ก็คือมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างแต่นี่คือแทบจะไม่ติดเลยนะฮะ ขนาดแบบตีตั้งหลายที ตายเลยปะเนี่ยอย่าพึ่งนะ โอเคน่าจะ ไม่เหลือแล้วล่ะ ตอนแรกนึกว่าน่าจะยังเหลืออยู่ ระเบิดไปซะทั้งนั้นเนี่ย ติดเคร ยังเหลือเนี่ยโอเค ได้เวลาฮิวแล้วล่ะนะ ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนร่างช่วยพอดี อ่ะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมด3ลิงก์ใช่ไหมเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนร่างเป็นบิจิโต้ต่อเนี่ย ชึบทำการฮิวขึ้นมาจนเต็มเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ defense link skill ได้ทั้งหมด6 link defense กดตรงไหน defense 430,000อ่ะกูไม่กลัวอะไรแล้ว เหลือ 58% แล้วก็ทำการกดฮิวไปอีก มา เอ้ยถูกแล้ว ชึบ ได้เวลาเอาจริงนะฮะตอนนี้ เขาเตอร์ติดครีตอนเลือดต่ำด้วย มาเขาเตอร์3.9 ล้าน มา20 ล้านแล้วนะครับตอนนี้ ตีไปไม่ติดครีแต่ว่าเบิ้ลไม่ตายโอเคดีดี <laughs> ดีมากๆ ตีมาเคาน์เตอร์ไม่ติดครีเข้า3.2 ล้าน ตีมาอีกทีเคาน์เตอร์ติดครีเข้าไป6.6 ล้าน เคาน์เตอร์อีกทีนึงโอเค มา12 ล้านละครนี้ อันนี้ไม่ค่อยได้ stack ปะมันก็เลยได้แค่นี้เนี่ย แต่ว่าด้วยพลังของลิงก์อะไรต่างๆก็ทำให้มันตีแรงระดับนี้ได้นะ มาอีก11 ล้าน ไปเลยพลังขึ้นเต่าสุดเท่สุดดีงาม ติดครีไป อ้าวเคาน์เตอร์ไปดิ แต่ไม่ติดครี มาอีกทีหนึ่ง นี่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 ติดครีอีก ตีมาอีกทีหนึ่ง นี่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 ถีบคุริลินเลย เหลือไว้นิดหนึ่งทำไม <laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้น เพิ่มระยะเวลาของคลิป ไปเลย โอเคอีกสักด่านหนึ่งนะครับแล้วก็ในรอบนี้คือเปิดมาเลือดเหลือ 45% เลยนะเพราะว่า turn ที่แล้วจัดหนักจัดเต็มมากครับศัตรูตีกูไม่หยุดเลยโอเคมาเดี๋ยวเรา กดไปแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลา ฮิวขึ้นมา 52% แล้วก็เก็บไปเดี๋ยวลูกแก้วไว้ด้วยนี่ เคาน์เตอร์ไปก่อน โอเค หมดละ ชึบเคาน์เตอร์อีก นี่ติดคริโอ้โหรอบนี้ติดคริเร็วมาก16 ล้านตีไปเลย โช แต่เลือดศัตรูนี่คือน้อยมากเลยเนี่ย phase แรกๆอะ โอเคตีมาเพิ่มแท็กแล้วก็โอกาสครีเข้าไป9 ล้าน 7อีกทีหนึ่งเรียบร้อยซะ จบนะฮะ phase แรก แต่รอบนี้โอเคอยู่นะ rotation แล้วก็ศัตรูที่ตีเราเนี่ย นี่ ตีไป โอเค แล้วก็ตีปกตินะฮะไม่เบิ้ลไม้ตายซะด้วยมาได้ทีนึงอยู่ เตะไป นี่ แล้วก็ตีปกติอีกทีนึง โอเค มา ถึงเวลาของตัวละครนี้นะครับ มาดูกันว่าจะได้ยิงไม่ตาย3ทีหรือเปล่าถ้าไม่ได้ยิง3ทีก็อาจจะเจ็บนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่น่าเจ็บป่ะเพราะว่าเราชนะสีมันเนี่ย โอเคได้ยิง3ทีแล้วไปเลย อีกทีนึง เพิ่ม defense มหาศาลมาก ติด crit ด้วย <laughs> 10% ติดซะงั้น นี่ ไม้ตายมาไม่เจ็บ แล้วก็เดี๋ยวโกจิต้าทำการปิดฉากไปนะ8 ล้าน 1นี่คือพลังที่ได้จาก lead 170% เท่านั้นนะ โอเค นี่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  มาติดครีซด้วย แล้วก็อีกทีนึงนะครับ แต่ว่าอีกฝ่ายก็น่าจะยังไม่ตายปะ คิดว่าใช่ โอเค แล้วเราเบิ้ลอีกทีนึง กะซ้ำมาดิ ติดครีแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมนะก็คือยังไม่ตาย มา ในรอบนี้ defense ของเราอยู่ที่ 470,000 นั่นนะตราบใดที่เปิดมาแล้วกูไม่โดนแม้ตายก็มีโอกาสรอด นะครับ เราเน้นการป้องกันแล้วกันเนาะ <laughs> เน้นการป้องกันแล้วกันเนาะ เพราะแบบมีความรู้สึกแปลกๆอ่ะเปลี่ยนร่างไปกัน เอา defense เพิ่มแล้วก็ทำการกด ลูกแก้วไป เคาน์เตอร์ไป ยังอีก โอเคแต่ติดครีบ่อยอยู่ แต่เท่ากับว่าคืออ๋อผมไปตี17เนาะ โอเคตีมา เคาน์เตอร์เรียบร้อยเสร็จไป1เคาน์เตอร์อีกไม่ติดครีนะฮะ4.7 ล้าน เคาน์เตอร์ ติดครี7 ล้านตีมาอีกเคาน์เตอร์ โอ้โหเล่นมันว่ะ <laughs> เล่นมันดีนะ ต่อยไปเลย โหท่าแม่งโคตรเท่ถึงไม่ว่าจะเป็นการยิงเฉยๆแต่ว่ามันก็เท่อยู่ดี โอเคจบอ้าวย่างเหรอ ก็ดีก็ดีอย่างน้อยได้ stack เพิ่มอีกทีหนึ่งเนี่ย ไปเลยอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย phase ที่3 phase สุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็น phase ที่ ค่อนข้างยากเลยนะ มา ทำการเปลี่ยนร่างไปก่อนเลย หิวขึ้นมาจนเต็มนะแล้วก็เปลี่ยนร่างอีกรอบหนึ่ง <laughs> เพื่อความสบายใจของตัวเราเองนะ เก็บลูกแก้วไปนะครับ จริงๆควรเอาโกฮังบีสมาไว้ด้านหน้าหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรกดไปแล้วแหละ นี่กันได้ อ้าวเคาน์เตอร์เลยดิตีหมู่อย่างนี้ อยู่ดีๆไม่ชอบ เพิ่มไปแท็กไปอีก มา18ล้าน นี่ เอาไปซะโซพนิเชอร์ แล้วก็เบิ้ลไม่ตายอีกทีนึง แต่ทีมนี้เหมือนนวดเหมือนกันนะเพราะว่า หลายๆตัวคือ lead แบบได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ คือจะมีตัวของโกเยต้าแหละที่ไม่ได้ lead 220% เนี่ยได้แค่170ด้วยนะ ก็เลยทำให้มันพลังมันไม่ได้เยอะมาก ตีไป โอเค ไม่ต้องขยันนะเพื่อน <laughs> ไม่ต้องขยันอะไรมากนะ ไอ้นี่ตัวเพื่อนตัวเราอะ โอเคตัวเราเนี่ย เคาน์เตอร์ไป ติดคริ ตีมาเพิ่มไปแท็กไปอีก นี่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  เห็นกี่ครั้งก็สะใจเหลือเกิน จะ20 ล้านแล้วตอนเนี้ย เคาน์เตอร์เนี่ย นี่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 21 ล้าน มา ส่วนตัวละครนี้ก็คือได้ buff จากการโดนตีนะฮะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะยืนตำแหน่ง3แต่ว่าด้วยความที่มันตีหมู่เนี่ยนะ มันก็เหมือนเป็นการ buff ให้เราทำ damage เพิ่มขึ้นไปอีก นอกจากได้ attack โอกาส crit ก็ยังมีการันตีเบิ้ลไม่ตายอีกนะฮะ โอเค น่าจะปิดฉากได้แล้วแหละ เปลี่ยนร่างอีกรอบนึง ฮิวขึ้นไปอีก ฮิวให้เต็มหลอดกูเปลี่ยนมั่วซั่วเลยนี่ <laughs> โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหไม่มีปัญหาเรื่องลูกแก้วเลยอะตอนนี้ พอใส่พวกตัวละครที่มันเปลี่ยนลูกแก้วได้ ชึบ แล้วเลือดทีนี้800,000เลยนะ นี่ขนาดแบบ 100% แค่ไม่กี่ตัวเคาน์เตอร์ไปก่อน มา22ล้านนะครับพลังโจมตี 79% แล้วก็เบิ้ลไม่ตายอีกทีนึงด้วย เอาว่ะ ติดครีมมาสักทีนึงชื่นใจไม่ชื่น ตีมาก็เคาน์เตอร์ไปเลย อ้าวตีผิดตัวแล้วน้อง <laughs> แต่หลบได้อีกอ่ะ ก็ตีโดนก็โดนเคาน์เตอร์ อีกตัวนึงก็ตีไม่โดน เคาน์เตอร์ไปอีก13 ล้านเลยเหรอแล้วก็โดนไหมฮะ <laughs> โดนไม่ตายเลยเหรอ เหมือนจะชนะนะตอนแรก โอเคก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิว Super Vegito Super EZA นะครับก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะคือนอกจากจะทำ damage ได้ดีแล้วก็ยังเป็นตัวยืนตำแหน่งแรกให้กับตัวของ Super Vegito สีเขียว10 ปีได้นะฮะก็คือตัวละครนี้มันเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการยืนตำแหน่งแรกมากๆเพราะว่าสามารถ support ให้เพื่อนได้นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันก็ยังสามารถ sup attack ให้เพื่อนได้อยู่ดีก็คือดีประมาณนั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ